สวัสดีครับผมฮารุนบังมัดคลองตันครับ
หรือว่ามณชัยนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
นี่ร้อยสามสิบสาม
วันเช้ามาเกินเท่าไหร่
จุดแปด
สบายผ่านฉลุยนะเราซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ที่เดิมนะกี่วันซ้อมมา
ประมาณสองอาทิตย์กว่าได้
ร่างกายเข้าที่เข้าทางหมดยังเนี่ย ปึ๊กเลยนะหลังจากกลับมาเราชกมากี่ไฟต์แล้ว
สามไฟ
สามไฟต์นะล่าสุดเราชกมาที่นี่ไหม เป็นไงผลงานวันนั้น
ชนะ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสี่
โอ้นี่หลุดลงมาหน่อยอันไหนดีกว่าสามสี่กับสามสามนี่
ก็ใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้ๆเคียงกันนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบหก
น้ำหนักปล่อย
น้ำหนักปล่อยหกสิบห้า
ๆเราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ได้ทุกเครื่อง
เห็นไหมเพชรศิริชัยนี่เขายังไง
บูครับ
บูแต่เราน่าจะเตี้ยวเขาหน่อยนะตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเดี๋ยวรอถ่ายรูปไว้นะอ่ะเราคนจากจังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา
เอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยกูเอกวันนี้
วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับครับ
ครับผมเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทอง
อ่าเพชรศรีชัยเดชเพชรสีทองตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่
พีเคครับ
กี่ไฟต์แล้ว
สองสองสามไปฮะ
สองสามไฟต์ไฟต์ไฟต์ล่าสุดเราชกไปที่ไหน
โอตโก
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกยกสองยกสาม
ชนะใครวันนั้น
ฟ้าขนองครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
วันนี้ร้อย
สามสาม
อันไหนดีกว่าเนี่ย
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าอันนี้มันโหลดไปใช่ไหม
ใช่
อ่าเราเช้ามาเกินไหม
เกินจุดหนึ่งครับ
สบายสบายสูงเท่าไหร่ความสูง
ประมาณร้อยเจ็ดสิบสามได้
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ประมาณหกสิบห้าหกสิบหก
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่
มาอยู่บีเคในร่างคู่ปั้มคู่ซ้อมมันเยอะนะ
โอ้เยอะครับ
หลากหลาย
เยอะแต่
เออเออแล้วจะเจอฮารุนนี่เราเคยชกเขาไหม
เบอร์ดังๆไม่เคยครับ
เขาก็ชกมานานเลยนะ
ครับ
เราได้สูงนะ เขามีอะไรบ้างที่เราเห็นเวลา
มีแข้ง
แข่งแล้วก็เดินนะนะ
เดิน
ของเรานี่ต้องใช้จังหวะด้วยว่าไง
แรกเลยไปนี้
แรกเลยแรกเลยนะวันนี้นะเอางั้นเลยเหรอ
ใช่
เสียแขกสั่งเลยเลยวันนี้เอา ชนะมากี่ไฟต์สามไฟต์หลัง
รวมมันนอกนะ
อ่ารวมหมดชนะหมดไหมสามไฟต์หลังเนี่ย
ชนะนอกหมดเลย
อ่าโอเควันนี้ร่างกงร่างกายคิดว่ายังไง ปึ๊ก
ดีครับ
ดีนะเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยลูกหลานจากจังหวัด
ชาวบทครับช่วยเชียร์ด้วยครับนี้มาเอาชัยชนะครับ
ฝากเลย อ่านี่เพชรศรีชัยครับโอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ